สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ของลือกีทานะครับ เมื่อคืนผมก็เพาะกบนะครับ อ่า เป็นรอบที่สองนะครับของ อ่าลือกีทานะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ากบของผมนะครับ ที่เพาะวันนี้นะครับ ว่าจะไข่หรือไม่ไข่นะครับ ไปเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ ก็ หลังจากที่เรากางกระชังเมื่อเมื่อเมื่อวานครับ มี เอฟ ซี เข้ามาดูอยู่ครับ ก็บอกเขาว่าวันนี้จะเพาะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ากบของผม ไข่หรือเปล่านะครับ โอ้เนี่ยครับ กำลังไข่ก็มีนะครับ เต็มทุกพื้นที่เลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ไข่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ รอบนี้ นะครับ ก็ยังจับคู่ก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ใส่ครั้งหนึ่งก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ แม่ครับ แล้วเราก็ เอาไปหว่านอีกบ่อหนึ่งนะครับสำหรับ ลือกีทานะครับ เนี่ย ก็ไข่ค่อนข้างที่จะเยอะครับรอบนี้ครับ ได้น่าจะได้หลายพันตัวอยู่ครับ ไข่ เรามาดูตัวนี้ว่า กบอ่ะก่อนที่เขาจะไข่อ่ะเป็นยังไงครับเนี่ยครับ เนี่ยเป็นอย่างนี้ครับเขาดีด นะครับ ไข่ใหม่ๆนะครับ ก็ วันนี้เราจะมาดูจนถึงกระบวนการสุดท้ายเลยนะครับ ว่าผมเอาไข่ไปหว่านนะครับ นี้น่าจะ คลิปน่าจะ หลายนาทีอยู่นะครับ ช่วยกันติดตามผมเลยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดู ลือกีทานะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ นะ ก็ตอนนี้ก็เจ็ดโมงเช้าแล้วครับ วันนี้เป็นวันที่สิบสามนะครับ สิบสามกุมภานะครับ ปีสองพันหกสิบห้านะครับ นะครับ ก็มาติดตามลูกออสชุดนี้ ด้วยกันนะครับ หลังจากที่เราตามชุดหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมีชุดสองนะครับ นะครับ ฝากฟาร์มเล็กๆด้วยนะครับลือกีทานะครับ อยู่ ตำบลโคกยางนะครับอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ย เดี๋ยว เรามาเก็บไข่แล้วก็ไปหว่านไว้อีกบ่อหนึ่งนะครับ ครับผมจะพามาดูที่ตัวผู้ไม่เอานะครับตัวผู้ไม่เอาแล้วเขาจะเบ่งไข่เองนะครับ นะครับ มีอยู่ตัวหนึ่งครับตัวนี้ ไม่มีใครเอาก็เบ่งเองครับ นะครับ จะเป็นตัวนี้แหละครับ เบ่งเอง ถ้าเขาเบ่งเองก็ กบก็จะไม่ฟักนะครับ เพราะว่าไม่มีเชื้อตัวผู้ครับ นะครับ เขาเบ่งเองครับ นี่ครับ ยังไงก็ไม่ฟักครับไม่มีเชื้อตัวผู้ครับ นะตัวนี้ครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เบ่งเองนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เบ่งเองนะครับเบ่งอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าบ้านผมภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าราดครับเนาะ เนี่ยครับ ไข่ราดนะครับไม่ใช่ราดทิ้งนะครับ นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดู ลือกีทานะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยก็ยิ่งดีนะครับจะเป็น ขอบคุณมากนะครับเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับที่ คนกดแชร์นะครับ ฝาก เอฟ ซี กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็สงครามสงบแล้วนะครับ เขาจะเริ่มนิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องเก็บไข่เอาครับตอนนี้ ตอนนี้เวลา แปดโมงครึ่งนะครับ แปดโมงครึ่ง เดี๋ยว เก็บกบก่อนนะครับ หลังจากเก็บกบเดี๋ยวเรามาดูว่า ไข่ขนาดนี้หวานได้ขนาดไหนนะครับ ตามต่อด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับช่วยแชร์ด้วยนะครับ นะครับ หลังจากที่เรา เก็บกบแล้วก็เก็บไข่มาล้างเนี่ยเราจะมาหว่านแบบนี้นะครับ แล้วแต่คนนะครับว่าจะเลือกวิธีไหนนะครับ หรือจะเก็บกบออกอย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่ผมใช้ ใช้ล้างไข่แล้วก็ เอามาหว่านกับอีกบ่อหนึ่งที่เตรียมไว้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันครับรอบนี้ นี่ไข่ทั้งนั้นนะครับ ติดตาม ลูกออสชุดนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ YouTube ของลือกีทานครับ ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ฟาร์มเล็กๆนะครับ ก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ใครที่สงสัยอะไรก็ทักผมมาได้ครับทาง YouTube หรือก็ ทาง Facebook ก็ได้นะครับ หรือว่าทาง ไลน์ นะครับ ทุกช่องทางก็ ตอบหมดนะครับ เท่าที่รู้นะครับ สิ่งที่ไม่รู้ก็ ถามเขาเอาอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็เข้าไปถาม อาจารย์สมภารเหมือนกันนะครับ ว่ามีแนวทางแบบไหนที่ เราสามารถ เพาะกบให้กบไข่เยอะๆนะครับ ก็ได้ความรู้นะครับ ขอบคุณอาจารย์สมภารมากนะครับ ผู้กองสมภารครับ เข้าไปดูเข้าไปตาม ผู้กองได้นะครับ ทาง สมภารฟาร์มกบนะครับ นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามาดูแล้วก็ กดแชร์ให้ผมนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จุงกะสวัสดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกออสนะครับ ชุดแรกนะครับ ที่ผมเพาะไว้นะครับ ได้ สองอาทิตย์นะครับสิบห้าวันแล้วนะครับ
ลือกีทาเรื่องกุมเป้ยเลยเด้อน้องใหญ่สดับเนาะ
สิบห้าวันนะครับ เขาก็ ดูแข็งแรงนะครับ น้ำก็จะเป็นสีเขียว เป็นสีเขียวมรกตนะครับ ตอนนี้
ไม่เว ច្រើនផ្លូវ តទៅ នៅមានតែរត់កូនញ៉ា
นะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ
អើយ លិចភ្លុ តចេះប រត់ អកត់ เอ
มีอะไรก็ ทักมาได้นะครับ
ที เอ็ม
แนะนำได้นะครับ
น้ำนมมันអស់អតិដងน้ำมันบาอ่อยเมม
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ทมเนา
อันนี้เป็นลูกออสที่เพาะเมื่อสองวันก่อนนะครับ ก็อาจจะยังยังมองไม่เห็นครับ เพราะว่าเป็นพลาสติกสีดำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพลาสติก
ลือกีทาเรื่องกุมเป้ยเลยเด้อน้องใหญ่สดับเนาะ
สีขาวนะครับ เนี่ยก็บ่อใหญ่ครับ บ่อก็อยู่ที่
ไม่ ច្រើនផ្លូវតទៅ ណាន មានតែរត់កូនងាអើយ លិចផ្លត់ចេះប រត់អកត់ เอ
สามคูณห้านะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ
ทีเอ็ม
ก็ เต็มนะครับ
น้ำนมมัน អស់ អតិដងណាมันបាអយ មេម
สองวันที่แล้วนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ធំនៅ ក្នុង ពោះលិចម៉ូมันបាអាន จิม
จากคลิปนี้ก็
เข้มแข็งแรงหมด
ผมลือกีทานะครับก็
อพลิกโมพลดนะก็เด้งประสา
จุงกะสวัสดีนะครับ
อีขมาดลือกีทา
เจอกันคลิปหน้านะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
ลือกีทาบอง
ฝากติดตามด้วยนะครับ
มันเด้งมาลือกีทา